สวัสดีครับ FC แฟนคลับ Captain MUAL2027 วันนี้มาชม J20 กันบ้างนะครับ ของจีนมาทำแอร์โชว์ที่ ประเทศกัมพูชานะครับ ที่สนามบิน กัมพูชาพนมเปญ International Airport เอา J20 มาบินโชว์ให้ดูนะ สมรรถนะจะสู้ F-35 ได้ไหมเอา ทำไมเครื่องยนต์ติดข้างเดียวเลยเนี่ย ข้างเดียวก็บินได้นะ มารอชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊งๆอย่างนี้ด้วยนะ มาแล้วครับ มุ่งตรงมายังสนามบิน พนมเปญ International Airport มาดูซิว่าจีนจะยกให้ไหมเนี่ย เครื่อง J20 เนี่ย จะยกให้เขมรเลยไหม หรือให้มาแค่ดูอย่างเดียวนะ ดูความคล่องตัวครับว่า ถ้าเทียบกับ F-35 แล้วเนี่ย F-35 เอาอยู่ไหม นักบิน คนไทยเป็นคนบินให้ดูนะครับ คือกัปตันมวลนี่เอง ที่ท่านเห็นนี่เป็นเกมนะครับ เกม Microsoft Flight Simulator 2024 ผมได้นำมาบินให้ดูที่ สนามบินพนมเปญ ให้เขมรดูเป็นขวัญตาหน่อยนะ เผื่อเขมรดูแล้วจะคิดว่าโอ้จีนจะช่วย ให้เครื่องบินฟรีมาเหรอโอ้โหบินกลับหัวได้ด้วยครับสุดยอดนะ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ถึงเขมรนะครับ <laughs> เขมรจะได้ดีใจนะว่าจะมี J20 มาช่วยรบ กับกริพเพนและ F16 ของเรานะ โชว์ท่าคอบบ้าหน่อย โอเค สุดยอด น่าจะสู้ F-35 ไม่ได้นะ ลองไต่ขึ้นไปดิไปถึงดวงจันทร์เลยไหม น่าจะไม่ถึงเอาแค่ดวงอังคารพอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้กัปตันมวลก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ